สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุก ฮันฮันฮัน เห็นไหม หยุดหยุดหยุด สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยจ้า มามามาไปน้ำกันนี่เป็นพ่อแม่ตี โอ้แก๊งสี่คูณร้อยนะคะวันนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนวันนี้แก๊ง มุนอุยปุยค่ะนี่ <laughs> มาเนาะเอาแม่เพื่อนมานำ พอรุ่นตัวมาเอารถเฮานี่ไป เฮาสิย่าง ตัวสิย่าง คือให้แม่ต่อยขี่รถเฮาก็ได้เฮาสิย่างกันหมู่เด็กหน่อย ตัวสิย่างสิ บ่ขี่รถเฮานี่แหม่ เฮาสิย่างเอาถุงใส่กันไปเลย ถุงมัดดาดหน่อยดาดบ่ บ่เฮาสิย่างเป็นหมู่เขา วันนี้น้องๆของเราเดิน ไปบ้านพี่มินนี่นะคะนี่ ต้องย่างไปกับลูกชายค่ะ ให้แม่ต้อยขับมอเตอร์ไซค์นะคะ มันมันนี้ไปอันอย่างก็ไปไปงานเลี้ยงไปงานเลี้ยงค่ะมันนี้ ไปแล้วไปแล้ว สามตัวร้อยสี่ตัวร้อยก็มีนะคะนี่ นำทีมโดยนโม <laughs> นำทีมเลยนโม นโมห้ามห้ามวิ่งผัดเด้อลูกเด้อ ไปดีๆงามๆคนเก่งคนเก่งเหมือนทุกคนนี่แหละ ห้ามเล่นวิ่งผัดนะคะ เด็กๆของเราเก่งทุกคนเลย เดี๋ยวไปเจอพี่ๆที่บ้านพี่มินนี่นะคะ ที่บ้านทุ่งนะคะนี่ นะโมเดินก่อนพี่แก้วแล้วก็พี่นพพี่จอย พี่จอยกับแม่ค่ะอยู่ข้างหลัง นี่ค่ะพี่จอยอยู่ข้างหลังนะคะ เดินไปเป็นแก๊งนะคะ น้ำประปามันแตกหมองคอนกรีตหมองน้ำมันหงตลอด มันแตกในร่องคอนกรีต มุเพิ่นไปก่อนเฮาตินี่
อะไรมัน เออไปดิไปว่ะ ไปพลา เขาเนี่ยทุ่งหน้าพลาครับ ไปบ้านคุณเผา
ตึงเลยตึงเลยเลย
เย้ มามามาพี่แล้วกัน
พี่กะละมังไปละมัง
เอาน้องหลามูขึ้น
พอรุ่นมาออกไปสองโมงเนาะ
โอ้เกิดว่าค่อยเขาบุญ
เอ้
เขาเขาอยากไปตั้งแต่เช้าไปแล้ว ว่า ไปง่ายเลยแต่เพิ่นจะเอาปลาไปทำอาหารว่าอย่างเก่า เขามีปัญญาเฮ็ดเด้อเขาผู้อยากให้ งานวันเกิดบ่ได้บ่มีหยังจัดนำเขา เขาไปเขาอาย
น้ำโมก็ยังย่างเร็วเลยแม่ถามหมู่ในเพีย หูทางบ่ล่ะ ย่างออกก่อนหมู่นั่นหูทางบ่
มันคือมีน้ำหมอกแล้วแม่มันสิมืดฝนอีกแล้ว
จากเข้าหอนวันที่เจ็ดติ แม่นบ่
นี่จะหมอกด้วยช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบ
ที่เขาขอบเนาะ
เออ อ่าเดือนตุลาแล้วมันก็ไปจับหมด เอาเขาจะได้
ยังมักง่ายเด้อนี่ตะไคร่น้ำมื่นไว้เท่ๆ
เราไม่ปัญหาหรอก
เป็นว่าละปูนมันก็บ่แม่นแนวดีเด้เนาะ
อืม
ตะไคร่น้ำ ม้วนเนาะ
เพราะว่าทางน้ำมันลาดเนี่ยมันทางน้ำมันขังเนี่ยมันจะให้
แม่น
ไปแล้วไปแล้ว
เคยเห็นน้ำวัดน่ะเขาหาแต่ปูนไปลาดน่ะ ว่า
แต่น้ำมันหนีมันบ่มัน
นะโมรู้ทางครับ
ไฟมันเหลืองมันก็ บ่เป็นไฟ มามาหัวหน้าทีม
มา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 
เด้อเด้อ เออพอดีเลย
พ่อมูพ่อมู
เร็วเขาจะล้างถ้วยแล้วก็เก็บโต๊ะแล้ว
มามา เจ้ามามาไงบ่ดิเก่งสี่คูณร้อยได้นี่ <laughs> หาเนี่ยถามมูเนี่ยพญคุณถามมูกัน พี่จอยยังไม่ทันมาเลยพี่จอย <laughs> พี่จอยสตาร์ทแต่อันหยังก็แต่ไม่เลขเลยพี่จอย <laughs> พี่จอย เออก็เลยได้พ่วงแม่มา สตาร์ทไม่เลขเลยเนาะ มาเจอพี่อุ้มแล้วพี่จอยเดินตามหลังนะคะกับแม่ โอ้ยพูด ไม่เลขขึ้นนะโม่ค่ะนี่
มากับห้องหมูตัวเป็นบาท
บ่ได้สนใจยัง จ้า จ้าจ้า ไปหลังกินหลัง เดี๋ยวนะโมจะไปแต่งชุดหล่อที่นั่นเลยแม่ต้อยเอาไปแล้วนะคะนี่ ยังเป็นหมู่ลูกไส้บ่ไว้ใจค่ะนี่ บ่ค่อยไว้ใจปานใดค่ะนี่งานเล็ก <laughs> ยังมา นำทีมเลย พี่แก้วก็บ่มั่นใจคือกันว่า มาแล้วมาแล้วแก๊งสี่ตัวร้อยนะคะตอนนี้ มามามานะโมหูทางอยู่ว่าสัน เดี๋ยวนะโมสิพาไปเอง โอ้เดินเป็นระยะ ตัวหน่อยย่างทั้งหน้า อันดับสองพี่แก้วอันดับสามพี่นพ แล้วก็พี่อุ้ม พี่จอยค่ะนี่ พี่จอยอยู่ด้านหลังกับแม่นะคะนี่ ไปเร็วไปเร็ว เฮ็ดคือเพิ่นหูเนาะนะโม ย่างก้อนหมูหลิวๆเลย หูตั้ง ไม่ ว่าแม่นเริ่มเมื่อยแหละตีผู้น้อยๆนั่น ก็ระยะทางก็หนึ่งกิโลนะคะนี่ โอ้สุดยอดเก่ง เก่งเก่งค่ะ นี่แต่ผู้เก่งๆเลย เก่งเถอะวะเก่งเถอะวะ เก่งทุกคนเลย เก่งทุกคนเลยค่ะนี่
อย่างนี้
เดินมาเป็นกลุ่มก้อนนะคะนี่
อย่าง ไปหัวหน้าย่างออกไปเลย
นำทีมโดย
หัวหน้าย่างไก่หัวย่างเยอะเลยโอ้
มาเด้อมาเด้อว่าสัน คนขี้ดื้อก็จังสิล่ะ
อาพี่แก้วมาผมเป็นหัวหน้าหมู่ แต่ตอนกลับนี่ไปไปเด้อเป็นหัวหน้า ตอนกลับตัวไปตัวมันเด้อ
มาน้ำกันตัวเนาะ เอากันมาเที่ยวแล้วจะได้บอกเอากันไปพร้อมกันต่อเอากันไปพร้อมตัวเนาะ เบิ่งกันแลกกันตัว
อันไอ้แหลมมามาก็จะบันทึกเนาะมัว จับปูใส่กระด้งเลย
อาศัยกันละเนาะ
ไปมันต้องมันต้องฝึกโดนๆมันอันนี้บ่ได้ดอก
ต้องอาศัยซึ่งกันและกันครับ
สาวข่อยนี่กันบ่มากับพี่ชายนี่คักกว่านี้ เป็นพี่มาด้วยเออพี่เอ้ย
เอาเลยครับ ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่า
แต่ย่างเมื่อยังสิขี้หรอก
ว่าให้อภิชามันเห็นปั๊มน้ำมัน
เออ
เพราะว่า ยามแรงยามเช้าอู้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเต้นตีปุบปับปุบ
เอออีนี่เหรอ
นี่ค่ะ
เออทุกมื้อจะได้เส้นกระเซ้าเตะเขาว่าตีใดกับมือจะสมกับว่าตีหนึ่งดิ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
นี่เลย
ไปไปหอดที่
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย